ไม่รู้จะทำยังไงกับกะปิ ที่ตำแล้วมันมีแต่หินน่ะ มีหินมีกรวด ต้องบี้ คำก่อน คำให้ละเอียดเลย แล้วค่อยไป ย่าง เนี่ยเจอแล้วเนี่ย นี่ นี่ เล็กๆแค่นี้ เล็กๆแค่นี้เอง แต่ก็ กินไม่ได้ ต้องบี้ บี้หา ต้องบี้หา ใช้มือบี้ ต้องลงทุน ขนาดนี้ งั้นไม่อร่อย นี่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  นี่ กรวด นี่กรวด ขวด ถ้าไม่บี้ขนาดนี้กินไม่อร่อยนะ ทุกคน เราก็กินตอนแรกก็ไม่ได้นึกอะไรหรอก อ่ะ ก็กินกินไป มันกำลังอร่อยอร่อยอยู่ดีๆนี่ มันจะกรวด มันจะกรวดมันไม่ใช่ไง นี่อะไรอ่ะ สารพัดเลย เดี๋ยวค่อยไป ห่อ ห่อใบข่าย่าง นี่เจออีก ไม่ได้ก้อนใหญ่นะ ก้อนแค่นี้เอง อยากกินอร่อยต้องทำอย่างนี้ ไปผัดเหมือนกัน ไปผัดกะปิใส่ หมูกรอบใส่อะไรอย่างเงี้ย ต้อง ต้องบี้ งั้นกินไม่อร่อย บี้ให้ละเอียดเลย ดูเหมือนเยอะไม่เยอะนะ ตักมาครึ่งช้อนเอง เอาอีกหน่อย น้อยนี่แหละตัวดีเลยเนี่ย นี่ กรวดกรวด แต่กะปิอร่อย กะปิอร่อยรสชาติดี เสียมีกรวดนี่แหละ โอเค แค่นี้พอ ห่อใบข่านะนี่ กบไป ห่อง่ายๆไม่ได้ห่อยากเลยหรอก นี่ แค่นี้